Did you know ไขปริศนาหน้าเลน สวัสดีทุกคนสำหรับคลิปที่ผ่านมา คงจะได้รู้จักกับเจ้านกกินเปรี้ยวเพื่อนของเรากันไปแล้วนะ แต่ก็ยังมีหลายคนสงสัยอีกว่าทำไมถึงชื่อนกกินเปรี้ยวล่ะ คงชอบกินเปรี้ยวมากแน่ๆเลย แล้วเขาไม่กินหวานบ้างเหรอ <laughs> วันนี้เราไปไขปริศนาเรื่องนี้กันเลย
สวัสดีค่ะ พี่ฝนนะคะ วันนี้เราพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับคำถามที่เกี่ยวกับนกกินเปรี้ยวนะคะคำถามที่ถามกันเข้ามานะคะ ถึงที่มาค่ะของชื่อของนกกินเปรี้ยวนะคะ ว่ามีที่มาว่าจากอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเขามาจากเพราะว่าเขาชอบกินเปรี้ยวหรือเปล่านะคะ จริงๆนะคะคำตอบนะคะก็คือมาจากพฤติกรรมการกินของเขานั่นเองค่ะ เพราะว่านกกินเปรี้ยวนะคะ เขาจะกินปูเป็นอาหารหลักมากกว่าปลาหรือว่าสัตว์อื่นๆนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือปูเปรี้ยวนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นชื่อเรียกนะคะของปูก้ามดาบหรือปูแสมบางชนิดในพื้นที่ป่าชายเลนนะคะ โดยปกตินะคะ นกกินเปรี้ยวนะคะ จะออกหากินในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะคะ แต่ว่าถ้าวันนั้นนะคะ มีอากาศครึ้มนะคะ ไม่มีแสงแดดนะคะ ก็จะออกหากินในช่วงกลางวันด้วยนะคะ โดยการล่าเหยื่อนะคะของนกกินเปรี้ยวนะคะ นกกินเปรี้ยวจะพุ่งลงไปคาบเหยื่อนะคะ ด้วยปากนะคะ แล้วจากนั้นนะคะก็จะจับเหยื่อหรือปูนะคะ ขึ้นมาเกาะอยู่บนกิ่งไม้นะคะ ฟาดปูนะคะ จน กระดองนิ่มนะคะ หรือว่าขาหรือกล้ามเนี่ยหลุดนะคะ โดยจะฟาดปูประมาณ 5-6 ครั้งนะคะ หลังจากนั้นก็จะกลืนกินนะคะ ตัวปูเข้าไปนะคะและจากอาหารจานโปรดนะคะ ของนกกินเปรี้ยวนั่นเองค่ะทำให้เราสามารถที่จะพบนกกินเปรี้ยวนะคะ ได้บ่อยในพื้นที่ป่าชายเลนค่ะ และนี่ก็คือคำตอบนะคะ ถึงอาหารจานหลักนะคะ ของนกกินเปรี้ยวและที่มาของชื่อของนกกินเปรี้ยวค่ะ
รู้หรือยังแล้วว่าจริงๆแล้วชื่อของนกกินเปรี้ยวก็มาจากอาหารที่มันกินเข้าไปนั่นเอง รวมถึงตัวเราด้วย แต่ไม่เป็นไรหรอกสิ่งมีชีวิตก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันใช่ไหมนอกจากนี้แล้วก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเจ้านกกินเปรี้ยวอีกมากมายเลยนะ ที่รอให้ทุกคนมาร่วมไขปริศนาไปพร้อมๆกัน หากท่านใดสงสัยก็อย่าลืมส่งคำถามกันเข้ามานะ แล้วเราจะมาร่วมไขปริศนากับรายการ Did You Know ไขปริศนาหน้าเลนสำหรับวันนี้ไปละนะ สวัสดีจ้า